ของเดือนมกราสำหรับในปีนี้ก็ตรงวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับคำขวัญของนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกว่ารู้หน้าที่ มีวินัยใฝ่ความดีนะครับเพราะฉะนั้น ลูกๆหลานๆจะต้องไปเป็น คนที่จะเป็นต่อไปโตไปในอนาคตตอนนี้เรายังเป็นเด็กอยู่เมื่อก่อนคุณลุงก็เป็นเด็กคุณลุงก็ คุณลุงก็ชื่อเด็กชายแดง นามกุลคุ้มไข่น้ำ นะครับทำไมนามกุลบ้านนอกแต่บ้านนอกอีกหน่อยพวกเราก็ต้องเป็น นะครับเป็นหมอเป็นนายกเป็นวิศวะนะครับเป็น หมอหมอผู้หญิงเป็นพยาบาลเป็นตำรวจเป็นทหารเนี่ย
อะไรรู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี
เออเอา รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดีเอ อ้าวแจกของเลยนะครับขอบคุณทุกคนครับ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะปากบันไม่เกียจไม่คร้าน
แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน
ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะปากบันไม่เกียจไม่คร้าน
แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะ การสมัยชาติพัฒนา
สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
หนึ่งสองเย้ ไม่ไม่
ค้างก่อนนะค้างก่อนนะลูก
หนึ่งสองเย้